คอมเสียซ่อมได้ สั่งคอมก็ส่งได้ หรืออยากมารับเองด้วยบริการ DriveThru โดยไม่ต้องลงจากรถ Advice สาม ดี บริการระดับ VVIP ให้ลูกค้าทั่วประเทศมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันยองค่ะ วันนี้เนี่ยโนมีบริการสุดพิเศษจาก Advice มาบอกทุกคนด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการซื้ออุปกรณ์ ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นคอม โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ กล้องวงจรปิด ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่อยากออกจากบ้านใช่ไหมคะ Advice พร้อมให้สั่งฟรีทั่วไทย และยังมีบริการอื่นๆ อีกเพียบเลยค่ะ โดยบริการนี้เนี่ยเรามากันในชื่อ Advice สาม ดี ช็อปสะดวกไม่สะดุดแหม ได้ยินชื่อแล้วสงสัยกันใช่ไหมคะ เอาละวันนี้เนี่ยโนจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ D ที่ หนึ่ง Advice Drive Thru สั่งรับกลับบ้าน บริการนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งสินค้ากับหน้าร้าน Advice ใกล้บ้านได้เลยค่ะ โดยการสั่งซื้อหรือส่งซ่อม ส่งเคลม ก็ไม่จำเป็นต้องลงจากรถเลย และในแต่ละที่เนี่ยก็มีพนักงานคอยให้บริการด้วยนะคะ แค่นั่งรอในรถก็พอเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆของโนเนี่ยจะดูแลให้เองค่ะรินรินมากันเยอะๆนะคะ D ที่ สอง Advice Delivery ส่งฟินถึงที่ ส่งฟรีถึงบ้านช็อปสะดวกอยู่บ้านสบาย โดยไม่ต้องเดินทางให้เหนื่อย แค่ทักแชทหรือโทรสั่ง กริ๊งกริ๊งถึงตัวจะห่างเนี่ย แต่ใจก็พร้อมให้บริการเต็มร้อยเลยนะคะสำหรับ Advice มีบริการช็อปออนไลน์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็พร้อมส่งให้ถึงที่เลยค่ะสำหรับกทม เราก็ให้บริการส่งด่วนจีเพียงแค่ สาม ชั่วโมงไปเลยค่ะ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากจะสั่งสาขาใกล้บ้าน โนบอกเลยว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็ส่งถึงมาแล้วนะคะ บริการรวดเร็วถึงใจแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะคะ รักนะจึงจัดให้ โอ๊ย ทำไมเปิดไม่ติด งงไปหมดแล้ว เนี่ย ถ้าทุกคนไม่อยากจะเจอปัญหาเดียวกับโนนะคะ Advice ดี On-Site Claim and Service บริการรับส่งเครื่องถึงบ้านเลยค่ะ โดยบริการนี้เนี่ย พิเศษสำหรับลูกค้าที่พบปัญหาเรื่องอุปกรณ์ ไอ ที Advice Smart Service บริการตรวจเช็คติดตั้ง ซ่อมสินค้า อยู่บ้านสบายๆ ไม่ต้องเดินทาง ให้ Advice ไปรับส่งถึงที่เนาะ ดีสุดๆ ไปเลยใช่ไหม เป็นไงล่ะ บริการจาก Advice สุดพิเศษรอบนี้ อย่าลืมมาใช้บริการ Advice สาม ดี กันเยอะๆนะคะ โนเกียเอ้ย Advice พร้อมให้บริการค่ะ หรือใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ AdviceClub หรือหน้าสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้โนมาหาบ่อยๆ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียว